สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสวนผักของนายเดชสิทธิ์โสประโคนตำบลสะเดาอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์อดีตพลทหารที่เคยปฏิบัติงานในโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ปลดประจำการเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การฝึกอบรมการปลูกผักปลอดภัยแก่พลทหารกองประจำการในโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกมีการจัดพลทหารกองประจำการที่มีความสนใจเข้าไปปฏิบัติงานโดยมีเจ้าหน้าที่โครงการเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำและกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบทางด้านเกษตรกรรมและปศุสัตว์เมื่อปลดประจำการได้รับเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อนำความรู้ไปกระจายสู่ชุมชนของตนเองเช่นนายเดชสิทธิ์โสประโคนที่มีความสนใจในการทำเกษตรรับผิดชอบแปลงหน่อไม้ฝรั่งจึงนำประสบการณ์การปลูกหน่อไม้ฝรั่งมาทำที่บ้านของตนเองในช่วงที่ลาพักกลับบ้านในเนื้อที่หนึ่งงานและมีเจ้าหน้าที่โครงการทหารพันดีเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำหลังปลดประจำการแล้วได้ย้ายมาอยู่บ้านภรรยาประกอบกับพื้นที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งที่บ้านตนเองประสบปัญหาน้ำท่วมจึงได้ปลูกผักปลอดภัยเลี้ยงสัตว์ทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานในพื้นที่สองงานที่บ้านภรรยานำผลผลิตมาประกอบอาหารภายในครอบครัวและจำหน่ายให้เพื่อนบ้านใกล้เคียงผ่านช่องทางออนไลน์เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายและสร้างรายได้เสริมแก่ครอบครัวปัจจุบันนายเดชสิทธิ์ได้ชักชวนเพื่อนบ้านให้ปลูกผักในพื้นที่ว่างเป็นการขยายความรู้สู่ชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีพื้นบ้านวงมโหรีพระพลาชัยซึ่งเป็นวงดนตรีพื้นบ้านนิยมเล่นในวัฒนธรรมของประชาชนแถบอีสานใต้โดยเฉพาะชาวไทยเชื้อสายเขมรแถบจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษซึ่งปัจจุบันมีเหลือไม่กี่วงเป็นการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้คงอยู่และให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายยิ่งขึ้น เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ทรงฟังรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก กราบบังคมทูลรายงานโครงการทหารพันดีที่ดำเนินงานภายในค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในพื้นที่ ยี่สิบแปด ไร่แบ่งเป็น สี่ ส่วนได้แก่พื้นที่เพาะปลูกพื้นที่ปศุสัตว์แหล่งน้ำและพื้นที่อื่นๆเน้นปลูกผักปลอดภัยที่เติบโตดีเป็นพิเศษคือหน่อไม้ฝรั่งและปลูกพืชสมุนไพรเพื่อนำไปใช้ในโรงพยาบาลค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทำน้ำส้มขวัญไม้ใช้ผลิตจุลินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพเลี้ยงปลานิลจิตรลดาเป็ดเทศกบินบุรีไก่ประดู่หางดำกบทุ่งกุลาสุกรและโคมีทหารกองประจำการที่สนใจเรียนรู้เรื่องการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์อาสาเข้าร่วมโครงการเมื่อปลดประจำการสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปดำเนินการในพื้นที่ของตนและกระจายความรู้สู่ชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ยังได้สนองพระราชดำริดำเนินโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยขยายผลไปยังโรงเรียนในพื้นที่รับผิดชอบ สิบเอ็ด โรงเรียนช่วยแนะนำวิธีปลูกผักปลอดภัยผลผลิตที่ได้ใช้ประกอบอาหารกลางวันส่วนเมล็ดพันธุ์ผักขยายต่อยังครัวเรือนของนักเรียน ส่วนกองพลทหารราบที่ หก และกองกำลังสุรนารีดำเนินงานโครงการทหารพันดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันมีหน่วยเข้าร่วมโครงการทหารพันดี สิบ หน่วยในจังหวัดร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยโสธร และอุบลราชธานีเน้นปลูกผักปลอดภัยและขยายผลสู่ชุมชนชักชวนให้เข้าร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันปลูกผลไม้พระราชทานลดรายจ่ายหากมีมากสามารถจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวนอกจากนี้ยังจัดตั้งศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด สุรินทร์ บุรีรัมย์ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถผลิตพันธุ์ปลาพระราชทานได้ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบ ตัวและจัดตั้งศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคอีสานใต้ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธรและนครราชสีมาเป็นการทดลองเลี้ยงไก่เพื่อผลิตเป็นไก่พื้นเมืองพระราชทาน เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการขยายผลโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยสู่โรงเรียนบ้านหนองม่วงตำบลทะเมนชัยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่เข้าร่วมโครงการของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก โดยเข้าร่วมเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นโรงเรียนขยายโอกาสจัดการเรียนการสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียน สองร้อยสี่สิบสาม คนซึ่งมูลนิธิเทพอำนวยโดยกองทัพบกร่วมสนองพระราชดำริผ่านการส่งเสริมการดำเนินงานโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยปัจจุบันมีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ สองร้อยแปดสิบเก้า โรงเรียนทั่วประเทศ โรงเรียนมีพื้นที่ดำเนินงานแปลงผักปลอดภัยสี่ไร่แบ่งเป็นสองส่วนได้แก่พื้นที่การเกษตรสองไร่สองงานและพื้นที่เลี้ยงสัตว์หนึ่งไร่สองงานซึ่งทหารพันธุ์ดีได้เข้ามาอบรมให้ความรู้ตั้งแต่การเตรียมดินการเพาะเมล็ดการทำปุ๋ยหมักการทำน้ำหมักชีวภาพการดูแลรักษาพืชผักผลผลิตที่ได้นำไปประกอบอาหารและขยายผลไปปลูกในครัวเรือนของตนเองพร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการเพาะเมล็ดพันธุ์พริกจินดาพระราชทานการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยและการแยกหน่อ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการปลูกหน่อไม้ฝรั่งซึ่งคณะครูได้แนวความคิดมาจากการไปศึกษาดูงานที่โครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก และกลับมาทดลองปลูกเพื่อเป็นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนปัจจุบันสามารถขยายพันธุ์หน่อไม้ฝรั่งและมีแผนแบ่งปันเมล็ดและกล้าพันธุ์ให้แก่ผู้ปกครองที่สนใจนำไปเพาะปลูกเพื่อบริโภคภายในครัวเรือน นอกจากนี้โรงเรียนได้ทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเพื่อนำมาประกอบอาหารกลางวันเนื่องจากมีโปรตีนสูงต้นทุนการเลี้ยงต่ำสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูพร้อมเลี้ยงกบและปลานิลจิตรลดาพระราชทานซึ่งทหารพันธุ์ดีเข้ามาอบรมขั้นตอนการเลี้ยงการให้อาหารเพื่อพัฒนาเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แล้วทอดพระเนตรร้านขายผักของยายๆซึ่งเป็นผู้ปกครองของนักเรียนได้นำพืชผักสวนครัวที่ปลูกบริเวณบ้านมาวางจำหน่ายภายในโรงเรียนเป็นประจำทุกวันหลังเลิกเรียนเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ตัวเองและครอบครัว จากนั้นทอดพระเนตรแปลงผักของนางสมกมลแสงรำอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเกษตรกรบ้านหนองม่วงใต้ซึ่งอยู่ติดกับโรงเรียน โดยเป็นหนึ่งในยายของนักเรียนบ้านหนองม่วงที่นำผักมาขายในโรงเรียนซึ่งสนใจการทำเกษตรปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองและจำหน่ายแก่เพื่อนบ้านใกล้เคียงรวมถึงโรงเรียนเพื่อเป็นรายได้เสริมให้ตนเองและครอบครัวซึ่งได้นำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเช่นกระเจี๊ยบเขียวมะเขือเปราะเจ้าพระยาและถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรมาปลูกเพื่อรับประทานในครัวเรือนเหลือจำหน่ายและเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับแจกจ่ายช่วยเหลือเพื่อนบ้านในชุมชน
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีมีมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับปริญญาบัตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ที่ผ่านมามุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนได้กำหนดหลักสูตรและวิธีการจัดการเรียนการสอนที่ประยุกต์ใช้ชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้รวมทั้งสร้างหลักสูตรระยะสั้นและระบบคลังหน่วยกิตเพื่อรองรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกช่วงวัยปรับปรุงรายวิชาศึกษาทั่วไปที่เสริมสร้างคุณลักษณะของผู้เรียนให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง นอกจากนี้ส่งเสริมให้ใช้ชุมชนท้องถิ่นเป็นห้องปฏิบัติการในการศึกษาปัญหาเพื่อระบุโจทย์สำหรับการวิจัยและการบริการวิชาการรวมทั้งส่งเสริมสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยเชื่อมโยงกับกระบวนการเรียนการสอนในแต่ละสาขาวิชา และมีการวิจัยในเชิงศิลปะและวัฒนธรรมรวบรวมเป็นฐานข้อมูลสารสนเทศท้องถิ่น ในตอนบ่ายมอบปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิเจ็ดคนและมอบปริญญาบัตรแก่ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์รวม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ คนมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นมุ่งเน้นการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำรับใช้สังคมภาคตะวันออกเพื่อสร้างนวัตกรรมตามศาสตร์พระราชาน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงานพัฒนาท้องถิ่นตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏ โดยจัดโครงการพัฒนาศักยภาพให้กับชุมชนกลุ่มอาชีพกลุ่มวิสาหกิจสู่การยกระดับเศรษฐกิจฐานรากรวมทั้งส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุและประชาชนทุกช่วงวัยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกด้าน นอกจากนี้ได้มอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิหนึ่งคนรวมทั้งมอบปริญญาบัตรแก่มหาบัณฑิตและบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีรวม เก้าร้อยยี่สิบสอง คนมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างสรรค์คุณภาพดำเนินโครงการพัฒนาและยกระดับกำลังคนสู่การพัฒนาเชิงพื้นที่จัดทำหลักสูตรระยะสั้นเพื่อพัฒนากำลังคนวัยแรงงานถ่ายทอดการเรียนรู้และเกษตรทฤษฎีใหม่ส่งผลให้เกษตรกรผู้ประกอบการด้านอาหารเครื่องดื่มและกลุ่มวิสาหกิจมีรายได้ต่อครัวเรือนเพิ่มขึ้นและยังสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและอาหารแก่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีฆระเชิญเงินพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและอาหารไปมอบแก่ผู้พิการและเจ้าหน้าที่ของสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงให้การอุปการะเลี้ยงดูผู้พิการทั้งชายและหญิงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปโดยให้บริการด้านปัจจัยสี่และการฟื้นฟูสมรรถภาพในทุกๆด้านเพื่อให้ผู้พิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขปัจจุบันมีผู้พิการพักอาศัยอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ คน
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการโครงการเกษตรวิทยาครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กรมพัฒนาที่ดินนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการโครงการเกษตรวิทยาพร้อมด้วยพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีที่ปรึกษาโครงการรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินและคณะกรรมการโครงการร่วมประชุมโครงการเกษตรวิทยาโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานแนวพระราชดำริด้านเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเจ้าภาพหลักในการพัฒนาพื้นที่ให้เหมาะสมตามศักยภาพและพัฒนาแหล่งน้ำให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรของราษฎรก่อตั้งเป็นศูนย์ฝึกอบรมการทำเกษตรบนพื้นที่สูงอย่างสมบูรณ์แบบ ในพื้นที่โครงการ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นต้นแบบด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรดินน้ำและป่าไม้ ให้คงความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติอย่างยั่งยืน การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้คณะกรรมการรับทราบผลการดำเนินงานโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาทิ การดำเนินงานร่วมกับโครงการหลวงและสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูงในการส่งเสริมพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตเกษตรกรต้นแบบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การอบรมหลักสูตรปรับปรุงพัฒนาฐานเรียนรู้ แปด ฐาน และการปรับผังแปลงเกษตรกรจำนวน ห้าสิบแปด ราย รวมทั้งการพิจารณาแผนการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการระยะ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากการวิเคราะห์ชุมชนแบบมีส่วนร่วม รวมทั้งพิจารณาให้ข้อเสนอแนะการจัดทำโครงการพัฒนาเกษตรกรต้นแบบ ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของโครงการเกษตรวิทยาตามความถนัดและความสนใจ เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ขยายผลไปสู่เกษตรกรในพื้นที่ข้างเคียงต่อไป